นี่ครับ แกะอย่างเบามือที่สุด แกะอย่างเบามือที่สุด นี่ครับสหาย ปกติถ้าเรามีขวดฉีดสเปรย์ธรรมดาครับ ฉีดไปฟึดเห็นไหม ฉีดไปหนึ่งทีมันก็จบแล้วอะโหมันรู้สึกว่ามันยังไม่ทันฟินเลยครับ ยังไม่ทันได้สนุกเลยอะแต่ถ้าเราใช้แบบนี้ครับ ขวดสเปรย์ยกตัวอย่างครับ เจ้าพ่อจะมาเติมแอลกอฮอล์แล้วกันครับ เพราะช่วงนี้โควิดครับ ปึ๊บ โอ้โห เปิดง่ายครับสหาย แล้วก็เติมง่ายด้วยนะครับ ปู เห็นไหมครับสหาย เติมง่ายมากๆเลยครับ ปิดฝา โอ้โห ตัวนี้นะครับสหาย แล้วก็ฉีดไปหนึ่งทีครับ ฟูบ เห็นไหมครับ ละอองมีความละเอียดมาก แล้วมันก็มีความต่อเนื่อง มีความสม่ำเสมอ เห็นไหมครับ หนึ่งทีออกมาแบบเยอะมากๆเลย เห็นไหม เจ้าพ่อกดหนึ่งที มันออกมาแบบต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ มันรู้สึกว่ามันฟินมากๆเลยครับ อันนี้เจ้าพ่อมาเติมแอลกอฮอล์นะครับ ค่อนข้างเหมาะกับช่วงที่โควิดกลับมาระบาดหนักมากๆเลยครับสหาย เก๋กูด ไม่ใช่แค่เติมแอลกอฮอล์ได้เท่านั้นนะครับ สหายอยากเอาไปเติมอะไรก็สร้างสรรค์กันดูแล้วกันครับสหาย ปุ๊บ และสหายอยากให้เจ้าพ่อรีวิวอะไร กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับสหาย